ไหน นี่เป็นผลไม้ ผลไม้จากเมืองจีนไหน แต่ไหนเป็นคำวิเศษก็ได้นะ ไอ้คำว่าไหนนี้จึงถือว่าเป็นคำพ้องเสียง คือเสียงเหมือนกัน แต่ความหมายไม่เหมือนกัน ไหน อันนี้จะหมายถึงว่าอะไรที่ใดก็ใช้ประกอบคำอื่นแสดงความสงสัยหรือเป็นคำถาม เช่น หน้าไหน หน้าไหน เรื่องไหน วันไหน ถ้ามีคำว่าก็ได้ เช่น คุณจะเอาเงินมาให้ฉันวันไหนก็ได้ ถ้าไปพูดอย่างนี้นะ วันไหนก็ได้ ก็ยังไม่มีวันนั้น ก็เลยไม่ได้ได้เลยสักทีเนี่ย เวลาพูดก็ต้องระวัง ถ้าไปพูดก็ได้ อย่าเลย นัดไปเลยว่า เอามาให้วันพรุ่งนี้ใช่ไหม อ่า ไม่ใช่วันไหนวันไหนก็ได้ เออ แล้วคำว่าไหน ก็ยังเป็นคำวิเศษที่แสดงคำถามเป็นเชิงตัดพ้อหรือทวงถาม เช่น ไหนบอกว่าจะรอ ไหนล่ะเพื่อนเธอ ไหนว่าจะไม่มาไง แล้วมาทำไมอย่างเงี้ย หรือว่าไหนจะ ไหนจะ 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 อ่า เป็นคำตัดพ้อต่อว่าด้วยความท้อใจเป็นต้น เช่น ไหนจะบ้านไหนจะรถ ไหนจะบ้านไหนจะรถ ต้องรับผิดชอบเองทั้งนั้น ก็คือ ไหนจะบ้าน ไหนจะรถ โอ้ ผ่อนกันไม่หวัดไหว เรื่องมันเยอะ สารพัดไหนๆ นี่ เลยเอามาพูด ไหนๆก็เจอลูกไหนแล้ว นอกจากจะเอาไว้รับประทาน รสมันเปรี้ยวอร่อยกว่า ไหนๆเลย